ยี่สิบเก้ายี่สิบโอเค
เดี๋ยวโดนหน้าลุง
เออพอ
โอ้ย
พอแล้วเธอเดี๋ยวลูกอ้วก
นี่
มันกินมันกินลูกชิ้นมาแล้วนั่นน่ะถุงไส้กรอกเธอลืม
อ๋อกินลูกชิ้นแล้ว
หาเรื่อง
ยังไม่ได้กินเลย
หนูกินไส้กรอกมาแล้วไงลืมเหรอ
ผมยังไม่ได้กินตอนมันย่อยแล้ว
จะมาย่อยอะไรเร็วแท้
มันย่อยแล้วป๋าจะบอกว่าผมกินข้าวมาแล้ว
นั่น
อืมอืมไม่
เออ พ่อมึงเนี่ย
ป๋าไม่จริง
ทุบหัวมันหน่อยเถอะ
มาดิ
นี่คุยพูดอะไรไม่ได้นั่นเตะ
ไอ้ล่ะ
ไอ้นั่นก็บ้าเตะพ่อเขา
คนเหมือนนะ
ตื่นเต้นว่ะ จะถึงวันแล้วนะเนี่ยเด็กๆ
ทำไมอ่ะ
เฮ้ยจะขึ้นหน้าจะขึ้นหน้าโค้ชนะ
ตื่นเต้นอะไร เปลี่ยนคู่ต่อสู้ใหม่ไงเราก็เลยแบบก่อนนี้คุณก็เจอแต่คนเดิมใช่ไหมเรารู้อยู่ว่าเจอคนเดิมก็รู้อยู่ว่ามันชกแบบไหนนี่คนใหม่เนาะ
หนึ่งสอง
มาแม่ป้อนเอาให้น้ำจะกินน้ำเหรอ
ฮะ
เยี่ยมอะไร